สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ PARA Home's บ้านความสุขโครงการสี่แยกส้มป่อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีศรีสะเกษนะคะ กับบ้าน สอง แบบ สอง สไตล์ ทรงปั้นหยาหลังคาสามมุกและทรงโมเดิร์นสไตล์ค่ะ ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว ที่จอดรถ สอง คันนะคะ ยกพื้นสูง หนึ่ง เมตร เพื่อป้องกันสัตว์แมลงมีพิษเข้าบ้านค่ะ บรรยากาศธรรมชาติเงียบสงบ ปลอดโปร่ง โล่งสบาย มีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ เหนือกว่าบ้านชั้นเดียว ยกพื้นสูง หนึ่ง เมตร สูงสวยโดดเด่นไม่เหมือนใครค่ะ เหนือกว่ากับความใส่ใจทุกรายละเอียด เทคโนโลยีที่ทันสมัย ตอบโจทย์ในการใช้งานทุกฟังก์ชันนะคะ กับโครงการบ้าน PARA Home's บ้านความสุขโครงการสี่แยกส้มป่อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ อยู่ตรงข้ามอบต.สำโรงนะคะ อยู่ห่างจากสี่แยกไฟแดงส้มป่อยประมาณ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะ และเรามีโครงการหลายโครงการให้ท่านเลือกนะคะ โครงการหลังมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาจังหวัดศรีสะเกษค่ะ โครงการสี่แยกส้มป่อยอำเภออุทุมพรพิสัยอยู่ตรงข้ามอบต.สำโรงค่ะ โครงการบ้านมะหลัดอยู่ใกล้เขตการศึกษาอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ โครงการราศีสไลอยู่ใกล้โรงเรียนราศีสไลวิทยาลัยเทคนิคค่ะ ใกล้ปั๊มปตทนะคะ โครงการอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณใกล้เทศบาลอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณค่ะ โครงการอำเภอห้วยทับทันตรงข้ามเทศบาลห้วยทับทันนะคะ และโครงการจังหวัดสุรินทร์อยู่ใกล้ศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันนี้ตอนนี้เราเปิดจองแล้วนะคะ เพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ ยื่นเอกสารผ่านดำเนินการผ่านมีส่วนลดทันที สามแสน บาทค่ะ กับของแถมอีกมากมายเลยนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเพจ Facebook เว็บไซต์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า สาม สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ ด่วนนะคะ มีส่วนลดพิเศษมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ